ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมชวนัย คัพพัฒนากุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทาง เอ อาร์ อาร์ และในวันนี้ก็เป็น episode ที่ สามร้อยสามสิบสอง ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็สามารถ confirm แนวโน้มขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยการขึ้นไปสร้างจุดสูงใหม่ถึงบริเวณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะถูกเทขายทำกำไรลงมากระพริบอยู่แถวๆ หนึ่งเก้าสามแปด ในเช้าวันนี้นะครับ แต่ว่าดูจากภาพกราฟแล้วเนี่ย โมเมนตัมในการขึ้นมันเริ่มลดลงมาแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับชุดการขึ้นก่อนหน้า ดังนั้นก็เป็นไปได้ครับที่ราคาทองคำจะ sideway ในวันนี้นะครับดังนั้นกลยุทธ์ก็คือเล่นสั้นในกรอบ sideway นะครับ โดยมีแนวรับอยู่บริเวณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถ้าใครอยากจะลดความเสี่ยงก็แนะนำให้ลดขนาดไซส์หรือ position ลงมาด้วยนะครับ ประเด็นข่าวในวันนี้ก็มีทั้งข่าวบวกและข่าวลบนะครับ ที่จะมาส่งผลกระทบกับราคาทองคำได้ เรามาดูที่ประเด็นบวกก่อนนั่นเองครับ นั่นก็คือตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาย่ำแย่กว่าที่คาดการไว้นะครับ ทั้งการจับจ่ายใช้สอยของคนสหรัฐที่ลดลง แล้วก็การว่างงานที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอันเนี้ยจะส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐลดต่ำลงมาได้ครับ ส่วนประเด็นลบที่จะมากระทบราคาทองคำก็มาจากราคาน้ำมันนั่นแหละครับ ที่อาจจะปรับตัวลดลงนะครับ จากการระบายน้ำมันสำรองปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาร์เรลไปเป็นเวลา หก เดือนนะครับ อันนี้เป็นไปตามคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ที่ต้องการจะช่วยลดภาระของประชาชนนะครับ ให้ใช้น้ำมันได้ถูกลง อันจริงอาจจะกระทบกับทั่วโลกด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าราคาน้ำมันมันลดลง เงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นมาก่อนหน้านี้พร้อมราคาน้ำมันก็อาจจะปรับตัวลดลงมาได้ ซึ่งถ้าเงินเฟ้อมันลดลงมาเนี่ยความน่าสนใจในทองคำก็อาจจะลดลงตามไปด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับ เอ อาร์ อาร์ เราในวันนี้นะครับ เราให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าห้าห้า แนวรับที่ หนึ่งเก้าสองห้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ากับฝอยทอง by ARR สวัสดีครับ